ห้า คำสั้นๆ ที่ใช้ในหน้างานที่ต้องรู้ มีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับโอจาก Learnkorean Together วันนี้มานำเสนอ ห้า คำสั้นๆ ที่นอกจากจะใช้บ่อยๆในหน้างานแล้ว ยังใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่านะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจไปด้วยนะครับ โอเค ไปดูเนื้อหากันดีกว่านะครับ อ่านะครับ เรามาเริ่มกันที่คำที่หนึ่งก่อนนะครับ คำที่หนึ่งเนี่ยก็คือคำว่า 설마นะครับ 설마 มันจะไม่ออกว่าซอนมานะครับ มันจะออกเป็นไม่ออกว่าซอน ออกว่าซอล ซอลลีอึลหันลิ้นนิดนึงนะครับ 설마 คือมันใช้ในกรณีที่แบบ เฮ้ย สิ่งนั้นเราคิดว่า เฮ้ย มัน มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้ง หรือแบบ เฮ้ย คงไม่ใช่ว่า มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นได้นะ มันใช้ในหลายกรณีมากเลยนะครับ อย่างเช่น มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ อันนี้บอกว่า 설마 오늘 반장님 올 거야 อันนี้คือแบบคุยกับเพื่อนนะ เฮ้ย อันนี้หัวหน้ามันไม่น่าจะจะมานะ คือ 설마 คือแบบ เฮ้ย ไม่น่าจะ เฮ้ย คงไม่น่าใช่ละมั้งที่แบบ 반장님คือหัวหน้านะครับ 오늘ก็คือวันนี้นะครับ วันนี้ 오늘วันนี้ 반장님นี่ก็คือหัวหน้านะครับ อันนี้มาจากโอตานะครับ 올 거야นี่จบท้าย거야คือคุยกับเพื่อนนะครับ นี่หัวหน้าไม่มาทำงานสบายแล้วเว้ยนะ แต่ปรากฏว่าเออหัวหน้าจะมานะครับ ก็ถ้าอยากให้สุภาพนะครับ ก็จะใช้เป็น올 거예요นะครับ 올 거예요 มาดูคำที่สองนะครับ 혹시 혹시เนี่ยใช้ในการคาดการณ์นะครับ คือคาดเดาหรือว่าเฮ้ยถ้าเผื่อว่าถ้าหากว่านะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ adapt กับในหน้างานได้หลาย ๆ กรณีนะครับ แต่เดี๋ยวอันนี้มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ 혹시 우리나라에 오게 되면 연락해 เดี๋ยวผมจะพูดช้าๆนะครับ 혹시ก็คือแบบว่าถ้าเผื่อว่าหรือแบบว่าเออถ้าหากว่า 우리나라에ก็คือ 우리หมายถึงพวก 우리แปลว่าพวกเราก็จริงนะครับ แต่ 나라นี่หมายถึงประเทศนะครับ 나라에หมายถึงที่ประเทศ แต่เวลาใช้ 우리나라에หมายถึงเวลาเราบอกใครคนว่าเนี่ยถ้ามาที่ประเทศของเราอ่ะหรือว่าถ้ามาประเทศเรานะครับ ถ้าได้มาแล้วนะครับ 오게 되면นะครับ 면แปลว่าถ้านะครับก็คือถ้าหากว่า ตัวนี้เราเดาจากสถานการณ์ว่าเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่มาประเทศเราเนี่ย 연락 연락กับ 하다นะออกว่า 연락해นะครับ 연락해นะครับ ติดต่อด้วยนะอ่าติดต่อมานะครับเป็นการบอกเพื่อนสมมติว่าจะจากเพื่อนแล้วกัน เราจะกลับประเทศของเราก็เลยบอกว่าอ่า 혹시 우리나라에 오게 되면 연락해นะก็ถ้าหากมาประเทศเราก็ติดต่อมาด้วยอ่ามาดูคำที่สามกันดีกว่านะครับคำที่สาม 어쩌면นะ 어쩌면มาจาก <laughs> 어쩌면เนี่ยคืออาจจะคงจะหรือแบบไม่รู้เหมือนกันว่านะส่วนใหญ่ก็เขาก็จะใช้อ่าอย่างนี้นะครับ อย่างนี้บอกว่า 어쩌면 할 수 있을 것 같아요นะครับ ก็หมายความว่า ไม่รู้เหมือนกันว่านะครับ ตรงนี้หมายถึงมันอาจจะนะ 할 수 있다 แปลว่าทำได้นะ แต่ว่าเติม 을 것 같아 ก็คือคิดว่านะหมายถึงคิด อันนี้หมายถึงคิดว่านะครับอ่าอันนี้เป็นรูปของอนาคตนะว่า คิดว่าอาจจะอาจจะอะไรครับ นี่어쩌면 อาจจะนะครับ 할 수 있다 ทำได้ใช่ไหมอาจจะฉันคิดว่าอาจจะทำได้นะ คือใช้พูดขึ้นมาเฉยๆก็ได้นะครับบางทีเขาอาจจะพูดเสนอเรื่องว่าตรงนี้ทำได้ไหม 할 수 있어 แล้วนะ어쩌면 อืมอาจจะหรือว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับอาอาจจะนะ어쩌면 할 수 있을 것 같아요 นะครับอาจจะทำได้ แล้วก็ในเวลาเกาหลีพูดก็เขาจะตัดเซียวออกเป็นออกไปนะครับอาจจะเป็นออกก็เป็น할 수 있을 것 같아요 นะครับ 있을 것 같아요 นะหรือใช้ 것 같아요 ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ออกเป็นกอไก่เลยนะ ต่อไปนะครับคำที่สี่นะครับก็คือคำว่าอาม่านะอาม่าออกง่ายนะอาม่าอาม่าคนนั้นเองไม่ใช่นะอาม่าหมายถึงน่าจะคงจะหรือว่าอาจจะนะอ่ามาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้บอกว่า아마 그는 태국 사람일 거야 นะ 그는 ในที่หมายถึงคือ사람은 그는คือคนนั้นเนี่ยคนนั้นนะหมายถึงคนนั้น 태국 ก็คือคนไทยเองนะครับ เปลี่ยนเป็นคนอื่นก็ได้นะคนเกาหลีนะ한국 사람 외국인 ก็ได้ หรือเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับอ่าคราวนี้사람일 거야 ก็คือเขาน่าจะเป็นคนไทยนะน่าจะเป็นคนไทยนะ아마 그는 태국 사람일 거야 อันนี้คุยกับเพื่อนนะครับ ถ้าเป็นคุยกับหัวหน้าก็ใช้거예요 นะครับ ต่อไปมาดูอันดับที่ห้านะครับ ซึ่ง그럼เนี่ยเขาจะใช้ค่อนข้างขึ้นกับบริบทนะครับ ว่าเป็นยังไงแต่หลักๆ แล้วใช้ได้สองอย่างนะครับ ก็คือหมายถึงถ้าอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าตอบเนี่ยจะหมายความว่าใช่แล้ว เดี๋ยวผมจะยกกรณีตัวอย่างตอบให้ดูนะครับ แต่เรามาดูตัวอย่างนี้ก่อนนะครับ เช่น그럼 네 좋은 대로 해라 그럼 หมายถึงอันเนี้ยก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้างั้นหรือเราจะเจอในหนังบ่อยๆถ้างั้นอ่ะถ้างั้นนะ좋은 대로ก็คืออย่างที่ชอบนะครับ 해라 ก็ทำนะ เป็นคำบอกนะเป็น 해라 มันจะจบแบบเป็นเหมือนวัยรุ่นคุยกัน หรือว่าแบบผู้ใหญ่บอกเด็กนะครับว่าอ่ะถ้างั้นก็ทำอย่างที่ชอบแล้วกันนะคือเหมือนบอกว่าเธอชอบยังไงก็ทำอย่างนั้นอ่ะ ต่อไปมาดู그럼 หรือว่าเราสามารถจะใช้요ได้เป็น그럼요นะแปลว่าใช่แล้วบางครั้งเขาเสนอไอเดียหรือว่าอย่างอื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าเออเออเออใช่ใช่คือคืออย่างนั้นแหละแล้วก็แบบเออเออเออ네 그럼 หรือว่าอืม그럼요 그럼요 นะครับว่าอย่างนั้นแหละใช่แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ ห้า คำสั้นๆ ที่ใช้ในหน้างานนะครับผมซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ ถ้าเกิดสงสัยว่ามันใช้ยังไงหรือว่าประยุกต์ใช้ยังไง เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ ทั้งใน YouTube หรือว่าใน Facebook ก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ดูแล้วนะครับ ชอบใจเนื้อหาสาระดีๆอย่างนี้ก็ให้กำลังใจกันง่ายๆในการกดไลค์กดแชร์เพจหรือว่า YouTube ให้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับผม 그럼 ไหม그럼 다음에 봐요 안녕 สวัสดีครับ ถ้างั้นก็เจอกันครั้งหน้านะครับ 그럼 다음에 봐요 นะครับ บ๊ายบาย.